สวัสดีค่ะ
เธอเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
สวัสดีจ้ะลูก
เป็นอะไรก็เป็นมาเถอะค่ะขอให้เป็นคนดีค่ะ
เอ ออ่ะวันนี้มาเนี่ยคุณเกรงไหมคุณเจอระดับคุณแม่ตุ๊กตาเขาเป็นเซียนอาหารไทยเลยนะ
อ๋อ
ไม่กลัวค่ะ
เห็นไหม
เขาไม่กลัวแม่ด้วย
กล้าด้วย นี่อยากให้หนูทำแกงเผ็ดเป็ดย่างให้แม่ดูนะลูก
แต่เห็นว่าก่อนทำแกงเผ็ดเป็ดย่างนี่มีอะไรที่ basic กว่านั้นด้วยก็คืออะไรฮะ
ไข่เจียวฟูกรอบ
แล้วก็มีที่ basic กว่านั้นอีกที่ทุกคนต้องกิน
ข้าว หนูต้องหุงข้าวให้แม่ดูด้วยว่าแกงเนี้ยควรกินกับข้าวยังไง หุงยังไง แล้วก็ถึงจะมากินกับแกงอันเนี้ยแล้วมันอร่อย
อาคุณค่อนข้างกดดันไหมฮะมือปริศนา
อื่ ม
ก็กดดันนิดนึงครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้เต็มที่อะครับ
อันนี้ครับแล้ว
เอาครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ่าเอาละครับวันนี้นะครับมือปริศนาคุณแม่ทำแกงเผ็ดเป็ดย่างมาให้ฝั่งมือปริศนาของเราได้ชิมใช่ไหมฮะเพื่อที่จะต้องแกะสูตรตามคุณแม่
เป็ดนี่เคี้ยวเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีครับเนี่ย
อ๋อเขาให้เยอะชิ้นใหญ่เหรอฮะ
เหนียวครับ
เฮ้ย ดูวิธีการจับมีดเป็นยังไงคุณแม่ลองวิจารณ์หน่อยสิมือปริศนา
ถ้าผ่าอย่างเงี้ยต้องแม่น ถ้าไม่แม่นให้ผ่าอีกทรงหนึ่งเนี่ย
อ่า
หนูทำไมไม่เจาะหัวมันละลูกอย่างเงี้ย
หนูเป็นคนทำค่ะหนูทำตรงไหนก็ได้ค่ะ
จ้า
จะเริ่มตรงไหนของลูกแตงโมนี้ก็ได้ค่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อ้าว อ้าวเถียงด้วย
อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะสักพวกหนึ่งได้มั้งเนี่ย
แล้วนะครับแตงโมปลาแห้งนะครับโอ้โหตะกี้
โอ้โห
เราดูจากมอนิเตอร์ดูชิ้นเล็กๆของจริงชิ้นกำลังดีพอดีคำเลยนะแม่นะ
ใช่นี่แหละ
ไม่แย่นะฮะเต็มสิบให้ให้กี่คะแนนแม่ตุ๊กตา
ให้เก้าเลยอ่ะ
ให้เก้าเลยเหรอ
เพราะว่าเนื้อแตงโมช่วยได้เลยนะแต่มันไม่เย็น
แต่แตงโมสดใบ้มือปริศนานี่คุณแม่จะต้องทายว่าเขาเป็นใครเนี่ยคำใบ้แรกก็คือมือผู้นี้ มาจากอเมริกาใครอะคุณแม่ตอนนี้ในหัวมีใครบ้าง
ป๊าด ในไทยยังว่ายากเลย
แต่ว่าอย่างแรกที่เราจะเริ่มทำก็คือ
หุงข้าวก่อนลูก
หุงข้าวก่อนเลยนะฮะอ่ะ
อืม ซาวซาวซาวเอาเอาไปไหนแล้วข้าวอ่ะ
เอาไปซาวนะฮะ
อ๋อเอาไปซาวเหรออ่าล้างเรียบร้อยแล้วหนูใส่น้ำแล้วก็หน่อยดูข้อหนูได้ยาวหรือสั้น
ข้อนิ้วหรือว่าข้ออะไรฮะ
ข้อขาได้มั้ง
อ่าแต่เขาดูธรรมะทแมงอยู่นะเขาน่าจะทำกับข้าวเป็น
คอสั้นคอยาวอ่าโอเค เออพอได้นะคนนี้อ่ะ
เอาล่ะไม่เป็นไรแม่สัมภาษณ์พอหอมปากหอมคอแต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่จะได้เห็นเงาแล้วเปิดเงาคำใบ้ต่อไปให้คุณแม่ดูเลย
เพราะว่า อ่ะ
นี่รู้จักนี่ไหมลูฟี่ลูฟี่เคยดูไหมวันพีซอะลูฟี่
ไม่ช่วยอะไรได้เลย
อ่ะโอเคคุณแม่คุณแม่ได้เห็นเงาเขาไปแล้วมีในใจไหมตอนนี้คิดว่าเขาเป็นใคร
อ่ะ จะอวบอวบนิดนิดนึงน่าจะกลมๆอย่างเงี้ยผมจะยุ่งยุ่งนักร้องแน่เลย
อะไร คิดว่าเป็นนักร้องเหรอ
นักร้องด้วยดีเจว่ะ
เฮ้ยมาถูกทางนะแม่
เออหรือเจหรือเจดี
ไม่ใช่เจดีย์เจดีอยู่วัดค่ะแต่แม่มาถูกทางนะใกล้เคียงนะ
เอาจากโทษ แต่ไม่รู้ชื่ออะไรเอาเกลือใส่ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ตำกันพอดี
อ่ะเอาเกลือใส่ครกใช่ไหมฮะ
อืม ถ้าใส่อย่างนั้นตำเลยลูกตำลงไป
แม่เอาจริงๆดิเดี๋ยวคนดูเขา
เอา
งง
ใส่ใส่ไปหยิบมือนึง
เป็นเป็นจีบหรือว่าเป็น
เอามือป้องด้วยลูกเวลาตำอ่ะเออเอามือป้อง
อ่าขอสักหนึ่งเพลงในเวลาตำเครื่องแกงห้าหกเจ็ดแปด
ความรักความรักเจ้าค่ะ
อยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบ
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกับผมว่าเขาคือใครผมเห็นคุณผู้ชมเห็นแต่แม่ไม่ได้เห็น
โอ้ยใจร้ายอ่ะเสียใจเพราะ
คุณผู้ชมไปเห็นพร้อมๆกันเลยครับไปดูครับ
หนูเป็นคนทำค่ะ
จ้า
หนูทำตรงไหนก็ได้ค่ะ จะเริ่มตรงไหนของลูกแตงโมนี้ก็ได้ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะสักพวกหนึ่งได้มั้งเนี่ย
อ้าว โอ้โหเป็นไงโอ้โหรู้จักทั้งประเทศใกล้เสร็จแล้วนะฮะ
เออไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วหอมแล้วเว้ยอ่
อืม
ได้อยู่นะ
า
อุ้ยสีสัน
หน้าตาดีนะ
อ่าหน้าตาดีนะลูก
ดีอ่ะ ใส่จานเสิร์ฟได้เลยอ่ะคุณแม่เดินไปรับกับเขาเองได้เลยเดี๋ยวหนูช่วยฝั่งนี้ก็ได้
มาเด้อ ใครหนอใครกันที่ฉันโอ๊ยข้าวจั๊วเลย จ้าเอ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหจะเขาจะหา
ใส่ตังหูด้วยอืม
จะด้านข้างให้ได้เขาจะดูด้านข้างให้ได้
เออเออน่า เอาว่าแล้วเหมือนแฟนฉันจริงๆด้วย
เอ
นี่แหละไอคนนี้แหละ
อ ใช่คนที่คิดไว้ไหม
ใช่แต่แต่ไม่รู้ชื่อเขา
แต่ไม่รู้ชื่อเขาเข้ากับแกงเผ็ด
คราวนี้ก็ผัดยาวเลยลูกผัดให้มันแตกมันเท่าที่มันจะแตกได้ลูกเออไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วหอมแล้วเว้ย
พูดได้คำเดียวเลยว่า
อือหือ
หล่อจัง
อือหือ
หล่อจริง มาดแมนชื่อตนหน้าแบบตาตาตา
มาดแมน รสชาติได้แต่ว่ารสสับปะรดมาเริ่มออกแต่ถามว่าเครื่องแกงนี้มาเลยอ่ะ
ตอนนี้แม่ตุ๊กตาต้องมายืนยันคำตอบแล้วนะครับว่ามือปริศนาคือใครครับ
ทอมอิสลา
ทอมอิสรา
อิสลามานาละลาละลา
อย่าเพิ่งเปิดสิเพิ่งเปิดมั่นใจแค่ไหนฮะ
มั่นใจเพราะฉันเห็นเห็นรูปทรงเขาเห็นเขาเขาเห็นหัวหยอง
ซ้ำเปิด
มาได้ประสบพบรักเอ้ยนี่แหละฉันจำผมกับไอ้นี่เธอได้ เออ
อันนี้แสดงว่าแม่ตุ๊กตาตอบถูก อ่ะสุดท้ายพี่ทอมฝากผลงานอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ได้ครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามรายการน้องบ้านเพื่อนด้วยนะครับ ที่เราจะกลับมารวมตัวแล้วก็เริ่มถ่ายกันเร็วๆนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฝากเอ่อเพลงด้วยนะครับ ติดตามกันได้เหมือนเดิมทางช่อง YouTube ทอมอิสราครับผม
ได้นะอ่ะคุณแม่ครับฝากผลงานหน่อยบ้านอีสาน
ฝากวันนี้นะอาหารไทยอาหารไทยโบราณอาหารไทยพื้นบ้านต้องบ้านยี่สานเลยศาลาธรรมศพซอยยี่สิบห้าแล้วแม่มีเพจด้วยนะกับข้าวกับตา
วันนี้ขอบคุณทอมอิสราและแม่ตุ๊กตาขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับ
บ
ค่ะ
HandChef อี พี ใหม่นะครับจะเป็นใครมาและมือปริศนาจะเป็นใครห้ามพลาดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ